And there's no better place to do that
We're doing something new, and we think it's gonna be pretty big.
than W W D C.
พร้อมยัง พร้อมแล้วเนาะโอเค อืม เทปนี้นะครับน่าจะเป็นเทปที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับเพราะว่าหลังจากช่วงงาน wwdc สองพันยี่สิบห้า ที่พวกเราได้รับชมกันเมื่อตอน เก้า กันยายนนะครับก็เป็นค่ำคืนของคืนวันที่เก้าย่างเข้ามาสู่วันที่สิบของประเทศไทย เราคงได้ทราบกันแล้วนะครับของการเปิดตัว iOS ยี่สิบหก นะครับซอฟต์แวร์เวอร์ชันยี่สิบหก แล้วกันเพราะว่าเขาเปลี่ยน การเรียกชื่อนะครับจาก iOS สิบแปด กระโดดข้าม สิบเก้า มาเป็น ยี่สิบหก ทุกๆเวอร์ชันมา ยี่สิบหก หมดเลย เพราะว่าก็อ้างอิงตามปีนะครับแม้ว่าจะเป็นการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าการใช้งานจริงอย่างหลักๆเขาก็จะใช้งานกันในปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นทาง Apple เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น สองพันยี่สิบหก ของในทุกๆซอฟต์แวร์นะฮะและนอกจากนี้ครับหลังจากอีเวนต์นั้นหลังจากงาน Keynote ผมก็ได้มีโอกาสที่พิเศษมากๆครับได้เข้าไปสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนน่าจะคุ้นเคยหน้าตากันดีนะครับไม่ใช่ลุงทิมนะแต่เป็นลุงเครกครับลุงเครกนี่เขาจะสร้างสีสันตลอดนะครับทุกๆครั้งที่มีงานอีเวนต์นะฮะเราจะเห็นว่าในงานเปิดตัว wwdc สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้เขามีวิดีทัศน์นะครับในช่วงเริ่มต้นในการขับ เอฟ วัน ครับอยู่บนหลังคาเป็นซีนเปิดที่ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับเราก็แต่ละปีนี่ก็จะมีการลุ้นออกมาว่าเขาจะนำเสนอแบบไหนคุณเครกถือว่าเป็น ผู้ใหญ่นะครับต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับซึ่งลุงเครกเองเขาจะทำการ report ไปยัง ซี อี โอ ของ Apple นะครับนั่นคือลุงทิมนะครับคุณทิมคุก เขา ทางคุณเครกนี่เขาเป็นรองประธานอาวุโสครับฝ่ายวิศวกรซอฟต์แวร์ของทาง Apple เอาง่ายๆว่าซอฟต์แวร์ที่พวกเราได้คุยกันเนี่ย iOS ยี่สิบหก ที่กำลังใช้งานหลักๆก็คือคุณเครกเขาเป็นหัวหน้าทีมที่ดูแลเรื่องนี้นะครับไม่ว่าทีมเขาจะทำอะไรมานะครับก็จะเป็น direction ของทางฝั่งคุณเครกนะครับถามว่าในรอบนี้ทำไมผมถึงได้สัมภาษณ์ นะฮะและได้พูดคุยอะไรกันบ้างระยะเวลา สิบห้า นาทีครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากที่ผมเพิ่งมารู้ตัวหลังจากที่จบงาน keynote นะครับและมี session บอกว่าต้องได้คุยกับทางผู้บริหารของทาง Apple ด้วยนะครับซึ่งหวยมาออกตรงที่ได้คุยกับคุณเครกซึ่งเราก็เห็นนะฮะเขามาค่อนข้างที่จะนานนะครับเห็นความสามารถต่างๆในการนำเสนอบนเวทีเองไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เราจะได้มานั่งพูดคุยกันประเด็นหลักๆที่ผมได้พูดคุยนะครับภาพรวมใหญ่ๆก่อนคือเป็นเรื่องราวของ Philosophy หรือว่าหลักการออกแบบนะฮะ การที่เขานำเสนอเรื่องราวของ Liquid Glass Design ซึ่งเป็นตัว ยู ไอ ใหม่ล่าสุดที่ถูกใช้ใน iOS ยี่สิบหก iPadOS ยี่สิบหก รวมถึง macOS ยี่สิบหก Tahoe ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนหลังจากครั้งใหญ่ ๆ ที่มีการปรับเปลี่ยน ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นช่วง iOS เจ็ด ครับ ที่ iOS หก กระโดดมาเป็น iOS เจ็ด ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นแบบ flat design นะครับ และหลังจากนั้นก็ยังคงใช้แบบ flat design มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงยุคนี้ครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องราวนี้เราก็ได้พูดกันว่าที่มาที่ไปมีหลักการอะไรยังไงนะครับ แล้วก็โฟกัสอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของ iPadOS ยี่สิบหก ซึ่งถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก ไม่รอช้าครับ หลังจากที่ได้เข้าไปในห้องนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าผมก็เคยสัมภาษณ์ทางผู้บริหารของทาง Apple นะครับ ก็จะมีทางคุณจอชนะครับ ตอนนั้นทางคุณจอชเขาเดินทางมาที่ประเทศไทย เราก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วหนึ่งท่าน แล้วก็จะมีคุณเดียเดอร์นะครับ คุณเดียเดอร์เขาเป็นผู้บริหารที่ดูแลฝั่งของ retail แล้วก็รอบนี้ครับเป็นครั้งที่สาม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญเลย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ถูกเวลามากๆ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ Liquid Design ที่พวกเราได้เห็นกันนั้น ผมก็มีการตั้งคำถามเข้าไปว่าทำไมนะครับการดีไซน์ในรอบนี้เนี่ยทาง Liquid Design ที่พวกเราเห็นในบนเวที Keynote เนี่ยมันสื่อสารสื่อภาพความเป็นจิตวิญญาณของทาง Apple ได้อย่างไรบ้าง สะท้อนภาพของทาง Apple ออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็ความยากความง่ายหรือความท้าทายในการที่จะพัฒนาตรงนี้ออกมาเนี่ยที่มันจะเป็นมากกว่าการแค่แบบทำให้ ยู ไอ มัน transparent ได้โปร่งแสงได้ แล้วมีอะไรอีกนะตรงจุดนั้นนะครับ คุณเครกเขาก็ได้ตอบมาว่าจริงๆ การออกแบบของ Liquid Glass เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นภาพสวยๆ หรือว่าพวกการสะท้อนเท่านั้นนะครับ มันคือหัวใจของ Apple ครับที่เขาผสมผสานระหว่างความเป็นศิลปะกับเทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะครับ ผมขอ quote คำพูดที่ทางคุณเครกได้ตอบผมแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเราใช้ทั้งความสามารถด้านการออกแบบกราฟิก และพลังของชิป Apple Silicon เพื่อสร้างกระจกเสมือนที่สามารถมีชีวิต และตอบสนองต่อคอนเทนต์ด้านหลังแบบเรียลไทม์ได้ นี่คือคำพูดของทางคุณเครกที่เขาตอบกลับมา คือหลักการการออกแบบเนี่ยอย่างที่บอกบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันแค่เป็นดีไซน์แบบโปร่งใสเป็นกระจกเท่านั้นที่มองทะลุได้ แต่ว่าเขาใส่ลูกเล่นมากกว่านั้นครับ ความไหลลื่นความ fluid ที่ทางระบบของทาง Apple พวก iOS พวก iPadOS มีให้นั้น ซึ่งเขาจะต้องรักษาให้มันอยู่ และจะทำยังไงให้มันสมจริงมากที่สุด เขาก็เลยมีการออกแบบเรื่องของกว่าที่จะมาเป็น ซอฟต์แวร์ที่ให้มันโลดแล่นอยู่บนหน้าจอแบบเคลื่อนไหวอย่างอิสระและเป็นธรรมชาติได้นั้น เขาได้มีการพัฒนาตัวฮาร์ดแวร์นะก็คือเป็นก้อนพวกลูกแก้วนะฮะเป็นแก้วเลยนะฮะที่มีความโค้งความมนต่างๆ แล้วถ้าหากว่ามีแสงผ่านเข้ามา ตอนที่ แก้วตัวนั้นวิ่งผ่านอักษรมาแล้วจะเป็นอย่างไร และจะตอบสนองอย่างไรนะครับ ซึ่งนี่แหละมันคือความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกความเป็นศิลปะบวกกับเทคโนโลยี ถ้ากราฟิกไม่ดีนะครับ Apple Silicon พลังการประมวลผลไม่เพียงพอ มันก็จะทำให้ความไหลลื่นความ smooth นั้นมันหายไป แต่ณวันนี้ครับ ความสามารถทางด้านกราฟิกที่ทาง Apple ได้ทำมานะครับ แล้วก็เรื่องของ ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เขารวบรวมกัน มันก็เลยทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่เรื่องราวของการแค่ทำ transparent หรือใส่เอฟเฟกเข้าไปเฉยๆนะครับ ผมก็สอบถามไปถึงเรื่องของตัว macOS ในอดีตด้วยที่ชื่อว่า macOS Aqua นะฮะ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับฝั่งของตัว Liquid Glass บ้างไหมนะครับ คุณ Craig เขาก็ตอบว่า Liquid Glass เนี่ยยังถือว่าเป็นการอ้างอิงนะครับถึงดีไซน์ของ Aqua ยู ไอ บน macOS เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน ซึ่ง คุณ Craig บอกว่า Apple เคยเรียก Aqua ตรงนี้ว่า lickable หรือมันเป็นคล้ายๆแบบเม็ดลูกอมที่สามารถแบบลิ้มรสชิมได้นะครับ เพราะมันดูเหมือนลูกอมนะฮะที่น่าลองสัมผัสนะฮะ คุณ Craig ก็ quote คำหนึ่งมาบอกว่า Liquid Glass เป็นการคารวะ Aqua ยู ไอ ครับ ในแบบที่ทันสมัยขึ้นด้วยความสามารถด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่เรามีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการยืนยันครับหลักการของการออกแบบนะครับว่าที่มาที่ไปของ Liquid Glass นั้นเป็นอย่างไร เราลองนึกกลับไปครับ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับที่เป็นตัวเลขของ สองพัน ถ้วนที่ทาง macOS Aqua นั้นถูกเปิดตัวออกมา ณ สมัยนั้น ซี พี ยู เป็นอย่างไร กราฟิกเป็นอย่างไร เราคงจะรู้กันเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนเป็นอย่างไร แต่ macOS Aqua พยายามทำสิ่งที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว รูปแบบกล่องที่มันเป็นเหลี่ยมๆที่เราเคยเห็นในเป็นพวก button ต่างๆนะฮะอาจจะเป็นพวก Windows ก็ได้นะครับที่เราคุ้นเคยชินกัน แต่ว่าใน macOS เขาทำเป็นรูปคล้ายๆแคปซูล และมีเล่นแสงเล่นเงาด้วยนะครับ ดังนั้นก็เลยย้อนวันวานกลับคืนไปถึง ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ก็ Liquid Glass ก็เลยเกิดขึ้นมานะครับ โอเค เรื่องราวของดีไซน์ด้าน Liquid Glass นะครับ ก็เราก็คุยกันเป็นประมาณนี้นะครับที่ได้เอามาเล่าให้กันได้ฟัง และหลังจากนั้นครับก็เข้าไปในประเด็นของ iPadOS ยี่สิบหก ถามว่าทำไมต้องพูดถึง iPadOS ยี่สิบหก เพราะว่าคนส่วนใหญ่ใช้งาน iOS ยี่สิบหก อ่ะแต่ iOS ยี่สิบหก ทำไมผมถึงเลือกที่จะถามคำถามเรื่องนี้ ก็ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าในงาน Keynote รอบนี้ครับ ตัวดีไซน์ Liquid Glass แล้วที่โดดเด่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งของซอฟต์แวร์คือผมให้ iPadOS ยี่สิบหก เป็นพระเอก เพราะมองว่าทาง Apple ให้ความสำคัญกับ iPadOS ค่อนข้างมากนะครับ iOS ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะ แต่ว่าฟังก์ชันจริงๆ นอกจากรูปแบบ ยู ไอ ที่เปลี่ยนแปลง แต่ฟังก์ชันผมว่ายังมีความคล้ายคลึงเดิม ไม่เหมือนของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาตอน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของปีที่แล้ว ที่จะพูดถึงฝั่งของ Apple Intelligence ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับ แต่ปีนี้ Apple Intelligence ถูกพูดถึงน้อยลง อาจจะด้วยเพราะเหตุผลใดๆก็แล้วแต่อาจจะ ความไม่พร้อมบ้าง หรือว่ายังทำไม่ถึงในจุดที่ Apple ต้องการนะครับ แล้วก็อาจจะยังตอบสนองผู้ใช้ยังไม่มากพอพอถึงณตรงจุดนี้ทาง Apple เขาก็เลยยังไม่ค่อยที่จะโหมสักเท่าไหร่นะฮะดังนั้นในรอบนี้พระเอกจริงๆ ก็เลยกลายเป็นของ iPadOS ยี่สิบหก ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่หลายๆ คนรอคอยและถามหาตั้งแต่ปีก่อนๆ เราเคยคุ้นเคยกับการทำ Multi Window โดยการทำ Split Screen นะตอนนั้นจากเดิมที่ iPad เคยใช้งานได้แค่หน้าจอเดียว ก็เริ่มมาเป็น Split Screen พอ Split Screen เสร็จมาปุ๊บ เครื่องแรงขึ้นมาหน่อย ก็มาใช้ฝั่งของ Stage Manager ที่จะสามารถกรุ๊ปตัวแอปได้นะครับ ก็ หนึ่ง หน้าใช้ตัวแอปได้ประมาณสัก สี่ แอปนะครับไม่เกินนั้น แต่ว่าไม่สามารถทำหน้าต่างแบบซ้อนๆกันได้ คุณก็ยังคงใช้แบบ Split Screen นะครับย่อขยายไปมาเฉยๆ แต่ในรอบนี้มันคือการมาของระบบ Windowing นะครับหรือว่าระบบหน้าต่างที่พวกเราคุ้นเคยกันในพวกคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Windows หรือว่าระบบ Mac เองนะครับ ผมก็ถามคุณเครกว่าอะไรเป็นเหตุผลหลักครับที่ทาง Apple ตัดสินใจเพิ่มระบบหน้าต่างใหม่ทั้งหมดใน iPadOS ยี่สิบหก ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็มีมานานแล้วในพวก Mac มันมีมานานแล้วในพวก Windows หรืออุปกรณ์อื่นๆทำไมเพิ่งมาใน iPadOS ยี่สิบหก คุณเครกก็ตอบว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบเร่งรีบนะ แต่เป็นผลจากการเดินทางร่วมกันของผู้ใช้งาน iPad ครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ ผู้ใช้จำนวนมากเริ่มใช้ iPad ทำงานจริงจังมากขึ้น เขาต้องการระบบ Multitasking ที่ลึกมากกว่าเดิม และ Apple ก็รอจนกว่าฮาร์ดแวร์นั้นพร้อมจริงๆ ซึ่งก็หมายถึงเรื่องราวของชิป Apple Silicon ที่เคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ทำยังไง Apple Silicon ณ ปัจจุบันพวก M Series ค่อนข้างแรงมาก และหลาย ๆ ตัวก็ใช้เวอร์ชันเดียวที่อยู่บนเครื่อง Mac ฮาร์ดแวร์พร้อมแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ก็ต้องปรับให้พร้อมนะครับ จึงเหมาะที่จะนำมาในในช่วงนี้ เพราะว่าในก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้าความไหลลื่นไม่มีความ smooth ไม่มีการตอบสนองที่เป็นเป็นดั่งใจไม่ค่อยได้ ทาง Apple เขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำออกมาสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะดูเหมือนช้าหน่อย แต่อย่างที่บอกครับนี่ว่าเป็นเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ แล้วผมก็ถามเพิ่มเติมว่าจากมุมมองของผู้ใช้งาน iPad ทั่วๆไป เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดจากอะไรบ้างในตรงจุดนี้นะครับ คุณเครกก็ตอบผมว่าผู้ใช้ที่คุ้นเคยกับ iPad แบบเต็มหน้าจอ จะยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ถ้าใครต้องการเริ่มใช้งานแบบหลายหน้าต่าง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แค่ลากแอป หรือเปิดแอปเพิ่มอีกตัว ระบบก็จะค่อยๆ พาคุณเข้าสู่ระบบ multitasking แบบใหม่ โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามีความซับซ้อนนะฮะ คุณสามารถที่จะเริ่มจากงานง่ายๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มหน้าต่างทีละหน้าต่างขึ้นไปนะครับ และถ้าสมมุติว่ามันดูวุ่นวายมากเกินไป ก็แค่เคลียร์ทุกอย่างปัดหน้าจอขึ้นมานะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ทุกอย่างก็จะเคลียร์แล้วก็จะกลับมาเป็น iPad แบบดังเดิมนะครับ มันคือสิ่งที่หลายๆ คน คิดว่าพอมีระบบ Windows มามันจะยากขึ้นไหม แต่สุดท้ายคือมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่าด้วยความที่ iPad นั้นเป็นอุปกรณ์ที่พยายามดีไซน์มาเพื่อให้สามารถใช้ได้ทุกช่วงอายุนะครับพอมาถึงจุดนี้ครับก็เริ่มสงสัยกันว่าระบบหน้าต่างแบบใหม่ของ iPadOS ที่เพิ่มเข้ามานั้น มันจะมีความซับซ้อนไหมสร้างความสับสนให้กับผู้ใช้งานหรือเปล่า ทั้งๆมันมีความคล้ายคลึงกับ macOS ด้วย ดังนั้นผมจึงสอบถามทางคุณ Craig เพิ่มเติมว่า iPadOS เนี่ยพยายามที่จะทำตัวให้เหมือน macOS มากยิ่งขึ้น หรือว่า iPadOS ยังคงรักษาความเป็น iPadOS เอาไว้อยู่ ด้วยความที่เราเห็นพวกระบบ Windows หน้าต่างเข้ามาใหม่เนี่ยมันไปคาบเกี่ยวกันหรือเปล่านะ มันจะสร้างความสับสนหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ คุณเครกก็ย้ำว่าตัว Apple เองเนี่ยต้องการให้ iPad ก็ยังคงเป็น iPad อยู่ Mac ก็ยังคงเป็น Mac ถึงแม้ว่าจะมีการหยิบยืมฟังก์ชัน หรือว่าหยิบยืมแนวคิดมาจาก macOS บ้าง อย่างเช่น ระบบหน้าต่าง พวก Windowing หรือระบบ Expose นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับธรรมชาติของ iPad ที่เน้นการสัมผัสแบบโดยตรง คุณเครกพูดต่อว่า ถ้าหากว่าผมอยากจะโฟกัสกับคอนเทนต์ ผมก็แค่จะหยิบ iPad ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร แต่บางงานครับ มันเหมาะสมกับเครื่อง Mac มากกว่า เราก็ต้องเลือกให้แต่ละอุปกรณ์นั้นได้เป็นตัวของตัวเองนะนี่คือคำตอบที่คุณเครกพยายามที่จะนำเสนอ iPad เน้นความเรียบง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ได้อะไรมากมาย อยากจะใช้งานแบบไวๆ รวดเร็ว เน้น browse เน้นดู Netflix หรืออะไรก็ตามแต่ Apple ที วี Plus หรืออะไรที่มันไม่ต้องซับซ้อน เราก็แค่หยิบ iPad ขึ้นมา แต่ถ้าอยากจะให้มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น หรือว่างานบางงานมันต้องใช้เครื่อง Mac มันก็ยังคงต้องใช้เครื่อง Mac อยู่นะครับ เขาไม่ได้จะเอามาแทนกันอย่างไร เป้าหมายคืออยากจะให้ iPad นั้นสามารถเพิ่ม functional ให้มันสมกับฮาร์ดแวร์ที่มันแรงขึ้นมาในปัจจุบันนั่นเองนะครับ นี่ก็พอจะเห็นเป้าหมายแล้วนะครับว่าการที่ทาง Apple เขาพัฒนาระบบหน้าต่างขึ้นมานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่าระบบหน้าต่างใหม่นี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานนั้นได้ประสิทธิภาพนะหรือว่าได้ประสบการณ์ทางด้าน multitasking ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มาถึงคำถามช่วงท้ายครับ ซึ่งเวลาผ่านไปค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลย แล้วก็คุยกันนะฮะแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมานะครับคำถามสุดท้ายเนี่ยที่ผมอยากจะถามเขาต่อเลยนะเกี่ยวกับตัว iPadOS ผมถามว่า Apple ออกแบบระบบหน้าต่างใหม่นี้ยังไงให้ใช้งานได้ทั้งสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้ใช้งานทั่วไปในระดับพื้นฐานเลย แล้วก็ผู้ใช้งานระดับโปรด้วย โดยที่ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันมีความยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนมากเกินไป แปลคำถามให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ เพราะอย่างที่ผมมองคือมันมีกลุ่มผู้ใช้งานมีทั้งเด็ก มีทั้งวัยรุ่น มีทั้งคนแก่คนชราพ่อแม่เนี่ยคือเป็นอุปกรณ์ที่ทุกเพศทุกวัยสามารถใช้งานได้ บางคนใช้เบสิกพื้นฐาน บางคนใช้ระดับกลาง บางคนใช้ระดับสูงนะครับ การออกแบบในระบบใหม่ของ Windows ตัวนี้ เราจะทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าคนระดับเด็กน้องๆเขาไม่รู้สึกว่ามันดูยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนมากเกินไปสำหรับเขาอะไรประมาณนี้นะครับ คุณ Craig ได้ให้ข้อมูลว่า iPad เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เหมาะกับผู้ใช้งานทั้งวัยเด็ก ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้เทคโนโลยีของ Apple นะฮะ เขาจึงออกแบบให้ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถใช้งานได้เต็มหน้าจอโดยที่ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมครับ แต่ถ้าหากผู้ว่าผู้ใช้ต้องการความสามารถที่ลึกมากขึ้น ก็สามารถเพิ่มจอนอก ใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดและสร้างหน้าต่างได้เต็มที่ เพราะว่า iPadOS ยี่สิบหก นี้คือระบบที่เติบโตไปพร้อมกับผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานมือใหม่ หรือว่าผู้ใช้งานระดับโปร นี่ก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าทำไม iPadOS ถึงมีหน้าตาฟังก์ชัน แล้วก็ระบบ ที่ Windows ที่พวกเราใช้งานหลาย ๆ จอมาถึงในปัจจุบันนี้ก็น่าจะ ได้คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับ นี่ก็เป็น ระยะเวลา สิบห้า นาทีที่ผมได้นั่งคุยกับทางคุณเครกนะครับ ก็ถือว่าได้รับรู้เรื่องราวมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงดีไซน์ออกมาในรูปแบบนี้ และทำระบบ iPadOS ระบบหน้าต่างอันนี้เกิดขึ้นมาเพื่ออะไรและทำไมถึงมาในช่วงนี้นะครับ โอเคครับ น่าจะได้ทราบข้อมูลกันนะครับเผื่อใครสงสัยกันนะครับว่า Liquid Glass ทำไมต้องมาตอนนี้ iPadOS ทำไมต้องมาตอนนี้ จริงๆ ข้อมูลทางฝั่งของ WWDC สองพันยี่สิบห้า นั้นไม่ใช่แค่มี สอง เรื่องเท่านั้นที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ทางทีมงาน iMoD ได้อัปเดตไว้ในช่องทางของพวกเราค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้ง iPad OS ที่บอกไป iOS watchOS macOS นะครับ มีหลากหลายเรื่องราวนะสามารถติดตามได้ที่ช่องทางของพวกเรา และอย่าลืมว่าณตอนนี้ครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปยังเป็นช่วงระบบทดสอบนะครับ เขาเรียกว่า Developer Beta นะฮะ ซึ่งจะปล่อยออกมาก่อนเพื่อให้เหล่านักพัฒนาครับ ได้ลองนำซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้ไปลอง ใช้งานเพื่อพัฒนาตัวแอปพลิเคชันของเขาก่อนนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะปล่อยให้ผู้ใช้งานใช้จริงในช่วงกันยายนของปีนี้นะครับ ส่วนถ้าหากว่าใครอยากจะลองทดสอบด้วยตัวเองนะครับสำหรับคนทั่วๆไปเขาจะมี Public Beta ในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็ประมาณเดือนหน้านะครับยังไงก็รอก่อนช่วงนี้อย่าพึ่งครับ เพราะว่าผมก็ได้ลองใช้งานเหมือนกันสำหรับตัว Developer Beta ต้องบอกว่าเราก็ได้เห็นฟังก์ชันใหม่นั่นแหละ แต่ยังมีความอืด บ้างในบางอันมีบั๊กบ้างนะครับ ความไม่ smooth ก็มี และโดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่นั้น การกินแบตเตอรี่นั้นก็ยังมีมากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าเคยครั้งหนึ่งครับชาร์จแบตประมาณสักเกือบเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววางไว้เฉยไม่ได้ชาร์จตื่นเช้ามาเหลือประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งแบตเตอรี่มันค่อนข้างที่จะ drain อย่างที่บอกครับ มันเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน ทดสอบดังนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ครับ เขาก็จะต้องทำการ fine tuning ต่อไปนะฮะรอให้สักกรกฎาถ้าใครอยากจะลองก็ค่อยลอง หรือว่าถ้าใครอยากจะรอใช้งานตัวเต็มเลยทุกๆเวอร์ชันก็รอกันราวๆสักกันยายนถึงตุลาคมนี้นะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็คงมาเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังกันเท่านี้นะครับที่ ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณเครกนะฮะผู้บริหารจากทางของ Apple นะครับให้ได้มาสื่อสารนะครับเอาคำพูดของเขาที่ผมได้นั่งพูดคุยแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนแฟนๆ Apple ชาวไทยได้ฟังกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับสิ่งที่ผมได้เล่าให้คุณได้ฟังในคลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปของพวกเราได้นะครับคลิปนี้ผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อนครับไว้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ